เฉลยโจทย์ปัญหานี้นะครับ เกี่ยวกับลำดับและอนุกรม ถ้ามีเลขนะครับที่เรียงกันแบบนี้ หนึ่ง สอง ห้า สิบ สิบเจ็ด ยี่สิบหก แล้วก็เรียงกันในลักษณะนี้ไปเรื่อยๆ คำถามคือลำดับที่ แปดสิบ หรือว่าจำนวนที่ แปดสิบ เนี่ย คือเลขอะไร อย่างแรกเลยเราก็จะต้องลองสังเกตดูว่า เอ๊ะ จาก หนึ่ง ไป สอง จาก สอง ไป ห้า จาก ห้า ไป สิบ เนี่ย มันมีความสัมพันธ์กันยังไงบ้าง ก็คือสังเกตดูก่อนว่าเราสามารถที่ดูดูซิมันเพิ่มในลักษณะเป็นการคูณกันไหม หรือมันเพิ่มในลักษณะเป็นการบวกด้วยเลขอะไรหรือเปล่า หรือมันลดลง แต่อันนี้เราเห็นละมันเพิ่มขึ้นถูกไหมครับ เมื่อเรารู้ละมันเพิ่มขึ้น ก็ต้องมาดูว่ามันเพิ่มขึ้นเนี่ยลักษณะไหนนะครับ เพื่อที่เราจะได้ทำการที่จะหาความสัมพันธ์นั้นเนี่ยมาต่อยอดว่าเราจะหามันได้ยังไงนะครับ แล้วก็ลองดูเลยนะครับ จากหนึ่งไปสองเนี่ยมันเพิ่มขึ้น มันเพิ่มขึ้นยังไงครับ มันเพิ่มขึ้นหรือมันต่างกันหนึ่ง อ่า ต่างกันหนึ่ง จากสองไปห้ามันต่างกันเท่าไหร่ครับ ผลต่างของมัน มันเพิ่มขึ้นมาสาม มันต่างกันสามนั่นเอง จากห้าไปสิบ เพิ่มขึ้นเท่าไหร่ครับ จากห้าไปสิบต่างกันห้า และจากสิบไปสิบเจ็ด ต่างกันเจ็ด และจากเจ็ดไปยี่สิบหกต่างกันเท่าไหร่ครับ จากเจ็ดไปยี่สิบหก ต่างกันเก้า โอเค เราก็จะเห็นว่าความสัมพันธ์ในชั้นแรกเนี่ยที่เราหาจากลำดับที่ที่โจทย์กำหนดมานะครับ ก็คือหนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้า เราก็ลองหาต่อดูซิว่ามันช่วยอะไรอีกไหม เพราะว่าเราเห็นลำดับนี้ปุ๊บเรามองแล้วมันเป็นจำนวนเลขคี่นะครับ แต่ถ้าเรามองต่อมาอีกชั้นหนึ่งนะ คือชั้นที่สอง เราจะพบว่าหนึ่งไปสามเนี่ยมันต่างกันสอง สามไปห้าเนี่ยก็ต่างกันสอง ห้าไปเจ็ดก็ต่างกันสอง แล้วก็เจ็ดไปเก้าก็ต่างกันสองนะครับ คราวนี้เมื่อเราเห็นแบบนี้เขาเรียกว่าลำดับที่ผลต่างครั้งที่สองนะนี่คือครั้งที่หนึ่ง ผลต่างครั้งที่หนึ่ง อันนี้คือผลต่างครั้งที่สอง เมื่อผลต่างครั้งที่สองนะครับ เมื่อผลต่างครั้งที่สอง อ่าคุณครูเขียนสรุปตรงนี้นิดนึงจะได้เห็นว่าถ้าเจอลำดับนะครับ ถ้าเจอลำดับ ถ้าเจอลำดับที่ผลต่างนะครับ ผลต่างครั้งที่สอง ครั้งที่สอง ครั้งที่สองหมายถึงว่าผลต่างครั้งแรกเราหาจนจนได้ประมาณหนึ่งละ แล้วเรามาหาผลต่างครั้งที่สองนะครับ มันมีค่าคงตัวนะครับ มันมีค่าคงตัวหรือมีค่าเท่ากันนั่นเองนะ มีค่าคงตัว ก็คือค่าเท่ากันนะครับ พจน์ทั่วไปนะครับ พจน์ทั่วไป พจน์ ทั่วไป มันจะเป็นแบบนี้นะครับพจน์ทั่วไปคือ an นะครับก็คือตัวที่ n จะเท่ากับ a n กำลังสองบวก bn แล้วก็บวกด้วย สี่โอเค พจน์ทั่วไปจะเป็นแบบนี้นะครับนักเรียนสามารถจด ตรงนี้ไว้ก่อนนะเดี๋ยวคุณครูจะลบนะครับเพื่อที่จะได้อธิบายต่อว่าไอ้โจทย์ที่เรากำลังจะคำนวณกันคิดกันเนี่ย ข้อนี้มันจะมีวิธีหายังไง นะครับ เดี๋ยวกล้องครู